ทำไม่ได้ครับ
ครูสอนไม่รู้จักฟังถึงได้โง่แบบเนี้ย แล้วจะไปมีอนาคตที่ดีได้ยังไง
ที่ทำไม่ได้ เพราะว่าครูแทนค่าสมการไม่ถูกครับ
Sua amiga deu, sua prima deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudeu, porque sua amiga.
สบายเฮีย วันนี้เราจะจัดการมันให้เรียบร้อย รอเฮียเรา เอ็ดตีนนี่กูด้วยดิ
แล้วทำไมมึงไม่วาร์ปเสามาวะ
น่าเกลียด
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชิมมี่ค่ะ ชิมมี่เอาชิมเมอร์ก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นร่างชิมมี่นะคะ
โอ้ย